คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ด จะย่อง คนนี้คนดี และคนเดิมกันนั่นเองนะครับ วันนี้มาอยู่หน้าเกมวัวนะ แต่ก่อนที่เราจะเล่นนั้น เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มกันหน่อยนะครับนะว่าเป็นยังไง นี่นะครับ โอ้โห วันนี้โดนยับนะ บอกเลย อ๋อวันนี้เป็นวันวิปโยควันมหาปลัยวัน <laughs> วันเชี่ยอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ดูนะ เนี่ยผมยังไปบ่นเลยวันนี้เหมือนโดนลุมโซมเฮียเล่นเกมไหนก็ไม่ได้ ไม่แตก โอ้โดนดูด ไปหมด อ่ะอันนี้สำหรับคนที่เล่นได้นะครับ นี่นะ อันนี้คุณอะไรก็ได้นะครับ แจ้ง แจ็คพอตไทม์ไปช่วงเที่ยงถึงบ่ายนะ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ อ่ะตอนนี้กลุ่มของเราก็มี 44 คนแล้วนะ ไป แต่จะบอกว่าที่ผมมาเล่นเกมวัวเป็นเกมที่ไม่เคยคิดจะเล่นนะ อ่ะแต่ว่าวันนี้ได้รับ กำลังใจมาจากน้องคนนึงนะครับผมก็บ่นกับเขาแหละว่าเกมไม่แตก เล่นอะไรก็เสีย อ่ะน้องเขาเลยแนะนำเกมวัวมา อ่ะตอนแรกก็ลังเลอยู่นะ ก็นี่ก็อีกคนครับ นี่นะ เขาบอกเกมวัวมาครับเฮีย อย่างนี้ มันต้องจัดแล้วล่ะนะ ไป มาพกทุนเหลือมา77 บาทจะบ้าตาย เกมนี้เป็นเกมที่ไม่เคยคิดจะเล่นเลยนะไอเกมมี3แถวเนี่ย <coughs> แต่ในเมื่อ เขาบอกมาเรามาเล่นครั้งแรกด้วย มันอาจจะดีก็ได้นะ จะยังไง เหลือ29โอ้ย80 บาท เอาดิ เฮ้ยเฮีย โอ้ยสมักกักสมักกักยังไง อะไรวะ ยังไงแต่ผมเห็นเขาเล่นกันเยอะอยู่นะไอเกมเนี้ย ไอเชี่ย อุ้ยประทัด <laughs> ไอ้สัส กูขอ อะไรก็ได้ โอ้ย ยังไง ถุงไว้ถุงไว้ถุงสัตว์160คูณ10ไป ไอ้เชี่ย ไอ้ชักแรบชักแรบ1,600เฮียมาแป๊บเดียว โอ้โหดูดิ เป็นเกมที่ไม่เคยคิดว่าจะเล่นได้เลยนะผมไม่ชอบเลยเกมอย่างเงี้ย นะมันมี3เส้น โอ้โหจะดูถูกไม่ได้นะน้องงัวน้องงัวของเรา ว้า โอ้พักยกก่อนนะครับ ถ้ามันแตกหนักๆเงี้ยเราควรพักสัก5 วิ 10 วินะ ไปจะไปเบส12โอ้โหเร็ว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  ยังไงน้องงัว บอกเลยวันนี้ทั้งลูกรักลูกเคี้ยลูกทรพี บอกเลยจะตัดออกจากกองมรดกให้หมดเลยนะ ยังไง เอา เอ้ยเงียบไป อุ๊ย120โอ้อยู่ๆก็ได้ ยังไง แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าไอ้วัวนี่มันโอ้จุ๊บ นี่ไง18มันจะทำท่าแบบ สะบกึกสะบกักตอนไหนนะทุกคน อยู่ๆมันอยากจะทำมันก็ทำนะ อะไร โอ้ นี่ จะไง อุ๊ยวาย แล้วมันวายนี่มันคืออะไรมันเอาไปชาร์จเก็บไว้เหรอ นี่ อะไรวะ อุ้ยแตกทีเดียวเองเหรอ ไม่อย่างนั้นหรอก เอ้ย ริ้วๆอะไรอะริ้วๆไม่แตกอะ อุ้ย อุ้ย อ๋อเชี่ย252เอา กลับมา1,600เหมือนเดิมนะครับ โอ้ ขอดีๆหน่อยนะ โน สัก2,000ไหม2,000ไปเลยอะ คลิปสั้นเฮ้ยทุย คลิปสั้นช่างมันนะ ไปเปิดเทอร์โบละ ไปเล่นเบ็ดยี่ โอ้ย จ้า500 อุ้ย ขออีกหน่อยมันมาดิ <laughs> หุย ไอ้เชี่ยกูผิดคำสัญญาอีกแล้ว 2,000 จะไป มันมาดีอะเบ็ดนี้ ยังไง ไอ้เชี่ย โอ้ มา แต่พอกดคอมโบแล้วมันไวนะแต่เหมือนมันจะเข้าดีนะ เออเร็ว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 จก โอ้ยไอ้เชี่ย เงย น้ำลายกระเด็นเลยกู มาดิโอ้ ไอ้วัวไอ้งัว ไอ้เกณฑ์ที่มันจะแบบสปะกึกสปะกักออกมานี่คือมันต้องยังไงอะใครรู้บอกผมหน่อยนะ โอ้โห เป็นไง 2,000 ไม่เอากูเหลือ 1,800 แล้วตอนนี้ไอ้สัส ไอ้ โอ้ ตานี้ใช่ไหมตานี้โอ้ยมาจริง ใช่ เฮียซองแดงซองแดงมา ขอโอ้ยอะไรวะนะ ไอ้สัส น้องวัวน้องวัว ไอ้เชี่ยโอ้ย600 บาทโอ้ยโคตรถูก อ๋อ โคตรถูก ขอหน่อย ขอ มาดิมาดิ มาดิ ยังไง โอ้ยเร็วๆไม่เร็วอ่ะ โอ้พอได้ประทัดก็เข้าใหญ่เลยนะ ยังไงอุ้ย มา อุ้ย อุ้ย ไอ้สัตว์เท่าไหร่ 1,600 พอเลยกูไม่เอาแล้วมึงไม่ต้องสมกึกสมกักละ <laughs> โอเค 3,300 3,300 พอเลย โอ้ถือว่าได้ ทุนคืนมานะจาก ลูกรักทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ เฮ้ย น้องวัวให้โชค บอกเลยต้องขอบคุณ น้องสองคนนั้นมากที่แนะนำเกมงัวตัวน้อยมาให้พี่คนนี้ อ่ะ สำหรับใครนะครับที่อยากเข้ากลุ่มนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ากลุ่มมันไม่ได้ 100% นะ อ่ะ มันแค่เพิ่มโอกาสนะครับผม บางคนก็บ่นนะครับว่า เอ้ยทำไมมันไม่ได้ทำไมมันดูด ผมออกกลุ่มแล้วนะ เนี่ย แต่จะให้ผมไปห้ามเขามันก็ไม่ได้นะครับ ในเมื่อเขาเลิกเล่นได้ ผมก็ดีใจด้วยแค่นั้นแหละ นะ อ่ะ แต่ถ้าใครที่สนใจนั้น ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับผม สำหรับวันนี้พอเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ